สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้จีจี้อยากเล่าจะพามาชมการแต่งหน้าประจำวันของ เฮาเนาะจ้า อันนี้คือสำอางทั้งหลาย จะบ่แม่นการสอนแต่งหน้านะจ้าแต่ว่าอยากจะมาโชว์ให้เบิ่งว่าการแต่งหน้าประจำวันของเฮานี่เป็นแบบใดเนาะจ้า ลง primer ก่อน กักตัวเป็นเหตุสังเกตได้ มื้อนี้กักตัวมื้อที่3แล้วจ้า รู้สึกดีขึ้น บ่มีหยังเฮ็ดก็เลย จั่งใดก็ได้แต่งหน้าอยู่แล้วแต่งหน้าให้เบิ่งกันเลยเนาะ คำว่าแต่งหน้าของเฮานี่ก้าวข้ามคำว่า แต่งเพื่อสวยไปแล้วนะจ้าแต่ว่าการแต่งหน้าของเฮานี่มันคือความสุข มีความสุขทุกวินาทีในการแต่งหน้า ลงรองพื้น เขย่ารองพื้นก่อน <coughs> นี่จะใส่รองพื้นแบบเบาๆ ปกติก็จะแต่งแบบนี้ไปเฮ็ดงานทุกมื้อจ้า เป็นคนที่มักการแต่งหน้ามากคัก มักแฮง แม้ขนาดตอนป่วยอยู่นี่ ลุกบ่ขึ้น นอนซมอยู่หมดมื้อ ตื่นขึ้นมา มาเบิ่งเจ้าของอยู่ในกระจก ป๊าด หน้าคือโทรมแท้ พอเห็นหน้าเจ้าของเรียบๆบ่มีสีสันแล้ว มันคือจั่ง เห็นกระดาษขาว เปล่าๆเลยอยากเอาสีไปแต้ม เพราะฉะนั้นการแต่งหน้าของเฮานี่จะบ่เคยมีแบบธรรมชาติเลย แต่งธรรมชาติบ่เคยรอด ปกติคนอื่นเขาจะแต่งแบบ แต่งเหมือนไม่ได้แต่ง แต่ของเฮานี่ แต่งยังไงให้เหมือนว่าแต่ง ปกปิดความป่วย เคยมีช่วงเป็นสาว <laughs> เป็นสาว อกหัก ไห้นอนซมฟูมฟาย ไห้ได้อยู่3 มื้อ ไห้ข้ามมื้อ3 มื้อ มื้อที่3ลุกขึ้นมา มาเห็นเจ้าของ อาด มาโทรมปานนี้ติ บ่ได้บ่ได้ ลุกขึ้นมาแต่งหน้า พอได้แต่งแล้ว เศร้า เศร้าโศกเศร้า รู้สึกมีความสุขขึ้นมา อ๋อชีวิตมันก็มีสีสันเนาะ หลังจากนั้น เศร้า เศร้าโศกเศร้าเศร้า เริ่มใหม่ชีวิต มื้อนี้อาจจะมีไอหรือว่า กึดๆแหน่จักหน่อยเด้อจ้าต้องขออภัยไว้ก่อนเด้อจ้าเพราะว่าอาการมันยังมีอยู่ shading ไว้นิดๆอันนี้ก็บ่รู้ว่ามัน work หรือมันบ่ work ดอกจ้าอันเฮ็ดขอบหน้านี่ก็ได้ แต่ว่า มันเป็นขั้นตอน ก็ต้องเฮ็ดให้มันครบ ปกติแต่งหน้าจะบ่เว้าจะเงียบตลอด เพราะว่าใช้สมาธิมื้อนี้ก็ รู้สึกประหม่าจักหน่อยเด้อจ้าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งบ่เคยแต่งหน้าให้ผู้ใดเห็น เป็นครั้งแรกเลย ประหม่านิดๆผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ก่อนเลย พอได้อยู่เดะเนาะมันเป็นกรอบหน้าให้บ่เนี่ย ก็เป็นเงานิดๆเนาะปกติแล้วนี่จะเป็นคนมักแต่งหน้าเข้ากับชุดเจ้าของใส่จ้าถ้าไปทำงานนี่คือ ใส่มันเป็นชุดทำงานสีดำเนาะก็ บ่ได้คิดหลาย <laughs> ว่าจะได้แต่งสีอิหยังก็คือโปะสีอิหยังไปก็ว่าแต่เป็นสีสันให้ดวงตาแล้วแต่อารมณ์ในมื้อนั้นแต่ว่าถ้าเกิดว่ามื้อปกติของเรานี่เราใส่ชุดสีใดอิหยังแบบนี้เราก็จะแต่งเข้ากับให้มันเป็นโทนเดียวกันกับชุดสีนั้น อันนี้ต้องลงไฮไลท์ก่อน ที่สำคัญของเรานี่คือ ของการแต่งหน้าของเราคือ ไฮไลท์จ้าเพราะว่าจะเป็นคนที่หน้าแห้งบัดนี้จะถ้าเกิดเฮ็ดอิหยังที่มัน matte เกินไปนี่เบิ่งแล้วมันบ่ถูกใจเจ้าของ ก็เลยต้องมีอิหยังให้หน้าตาวิบแบบวับแวววาวแหน่เพราะฉะนั้นนี่ไฮไลท์นี่จะเป็นอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยของการแต่งหน้าของเราเนาะเดี๋ยวเราเบิ่งกันว่าเราเอาสีใดดี สีนี้ดีกว่าสีออกสี ทองๆจักหน่อย นี่ ก็จะแต้มไฮไลท์ เข้าไป ให้มัน วิบวับวิบวับ ลายจักหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาสีของ แก้มกบ เดี๋ยวเราจะ นี่ปัดไป ปาดไฮไลท์ไป บ่แน่ใจว่าอยู่ในกล้องนี่จะเห็นชัดบ่เนาะ แต่ว่า อยู่ในนี้ พอได้ สีสัน พอเห็นอยู่นะ ให้ไปได้แล้ว แล้วที่นี่ก็จะเป็นสีแก้ม ไป สีแก้ม สีแดง แดงจริงๆ แต่ว่า นิดเดียวจ้ะ อันนี้สีจัดจัด ยี่ห้อ Rare Beauty ค่ะ อันนี้จะเป็นยี่ห้อของ เราซื้ออย่างว่า เซเลน่าโกเมสบ่เป็นแฟนเก่าของจัสตินนะจ๊ะ คือใส่เครื่องสำอางของเพิ่นแล้วรู้สึกว่าถูกโฉลก ใส่แล้วถูกจริตเจ้าของ เพราะว่ามันเป็นเนื้อครีม เขาเป็นคนผิวแห้งอย่างที่บอกเนาะไปที่นี่ถ้าพอใส่แบบแป้งไปนี่โอ้ย รอยมันขึ้นหลาย อายุอานามมันก็สูงเนาะ เพราะฉะนั้นนี่ เอาแบบครีมนี่มันจะ บ่ได้ไปเน้น รอยเฮาหลาย โอ้ยที่จริงแล้วนี่ ว่าจะไปอัน <coughs> ที่ว่าไปต่างเมืองเนาะมีแผนพุ่นเด้มีแผนว่าจะไปนวด เพราะว่าปวดเนื้อปวดตัว เฮ็ดงานหลายแล้วบัดนี้ยืนหมดมื้อแล้วมันปวดเนื้อปวดตัว ก็เลยกะว่า จะไปนวด บัดนี้ นี่ล่ะมันก็เลยบ่ได้ไป ก็ต้องปวดต่อไปอะจ้ะอยู่นี่มันจะมีสปา มันจะมีสปาอยู่ แต่ว่าราคามันก็สูงกว่าปกติเนาะ เพราะว่ามันเป็นในส่วนของโรงแรม ไปที่นี่เดี๋ยวตาเฮานี่เฮาจะบ่ได้เน้นว่าจะเป็นสีอิหยัง เฮาจะเน้นอยู่ที่ glitter ที่จะทาตา เพราะฉะนั้นนี่เขาจะลงสีแดงไปเลย เดี๋ยวเขาจะเอา glitter มาใส่ไหมมาใส่ทับนะจ๊ะนั่นล่ะไปที่นี่ เคยไปสปาอยู่นี่อยู่ พอไป มันนวดบ่ถึงใจอ่ะจ้ะมันบ่คือจัง บ้านเฮานวดเนาะสปาเขาก็นวดแบบให้ผ่อนคลาย แต่ว่าของเฮานี่นวดให้เซาปวด นวดรักษา มันก็เลยบ่ค่อยอันนี้กันปานใด บ่ค่อยถูกจริตกับเฮาปานใดเฮาบ่ได้ มักนวดแบบอ่อนนุ่มขนาดนั้น แต่ว่าอยู่ที่จริงอยู่อีกเมืองหนึ่งอะจ้ะมันก็บ่แม่นการนวดแผนไทยจริงๆจังๆดอก คือมันเป็นนวด แผนจีน เออพอใช้ได้ นี่ เดี๋ยววันนี้เราก็จะลง glitter เนาะ มื้อนี้เรา แต่งตัวออกโทนสีฟ้าเราจะลงสีออกเหลือบเขียวๆ turquoise turquoise เนาะ เขียวๆฟ้าๆ แต่ว่า ราคานวด ของสปาอยู่นี่ ชั่วโมง หนึ่งหรือว่า45นาทีจำบ่ได้180ดอล180ดอล กะแต่ว่ามันก็เป็นเขาก็มีอหย่างที่บำรุงทา oil ทาองทา oil เฮ็ดแบบประทินผิวให้เฮาเนาะ แต่ก็ถือว่าราคาสูงอยู่180ดอล แต่ว่าถ้าไปนวดอยู่ อีกเมืองหนึ่งที่ว่าจะนวดแผนจีนน่ะ นวดอันนั้นนี่ เคยนวดอยู่ชั่วโมงครึ่งนี่130ดอล แต่ว่ามันก็ โอเคอยู่จ้าที่จริงวางแผนไว้ว่าเที่ยวนี้ไปจะไปนวดจัก2ชั่วโมงให้เอามัน คักๆเลย แต่ว่ามันบ่ได้ไปบ่แน่ใจว่ามัน สิประมาณจักดอล มันก็ 3,000กว่าบาทพู้นเนาะมันก็3,000กว่าบาทป้านวดบ้านเฮา นวดชั่วโมงละเท่าใดบ้านเฮาอะถึง บ้านเฮาชั่วโมงถึง100บ่ จำราคาบ่ได้ glitter ออกสีเหลือบเขียวๆนะจ๊ะที่นี่ เขาก็จะมาเขียนตากัน ถ้าเป็น คนที่มีวิชานวด มีวิชาเขาเอิ้นว่าอีหยัง เขาเอิ้นว่าอีหยังเฮ้อ มีวิชาชีพติดตัวเนาะเสริมสวย ทำกับข้าวทำอาหารเฮ็ดกับข้าว หรือว่านี่ล่ะนวด มาเฮ็ดเงินคือดีเนาะเงินคือสิดีอีหลีจ้าแต่ว่าของเรานี่บ่มีหยังเลย ของเรานี่บ่มีวิชาชีพอิหยังติดตัวเลย มีตั้งแต่ช้อปปิ้ง <laughs> ก็เลยมักซูเปอร์มาร์เก็ตเคยมีคนถามว่าเป็นหยังเธอคือมักเฮ็ดงานซูเปอร์มาร์เก็ต เราก็เลยว่าบ่รู้อาจจะเป็นเพราะว่าเรามักช้อปปิ้งก็ได้ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เฮ็ดงานในซูเปอร์มาร์เก็ตที่เอาของใหม่เข้าไปวาง ในชั้นนี่มันเป็นคือจั่งเราไปช้อปปิ้งนี่แหละย่างอ้อมซูเปอร์มาร์เก็ตเอาของไปวางนี่ มันจะมีความตื่นเต้น มันจะมีความตื่นเต้นแบบว่า อุ้ย ของใหม่ตัวนี้ <laughs> ก็คือเราย่างเข้าไปช้อปปิ้งนั่นแหมเราจะความรู้สึกของเราจะแบบนั้น ต้องใช้สมาธิเดี๋ยวเขียนตาก่อนนะจ๊ะนี่จะเอาเป็นสีที่มันออก turquoise ให้เข้ากันกับสีตาจักหน่อยเนาะ อันนี้ก็เขียนบ่ยากจ้ะเพราะว่ามันเป็นแบบดินสอเนาะแบบเมกจริงนี่จะยากกว่านี้เพราะว่ามันลบยาก อันนี้ก็คือเขียนไปก่อน ค่อย ตกแต่งทีหลัง เขียนไปเลย นี่ เขียนไปสองทางก่อน เดี๋ยวค่อยตกแต่งเนาะ ถ้าแม่นฝรั่งเขาถามว่าความสามารถพิเศษของเธอคืออิหยัง เขาจะบอกด้วยความภูมิใจเลยว่านั่งยองๆนั่งยองๆ เพราะว่าหยังเพราะว่าเขา เจ้าบ่ได้เกิดมาเพื่อที่จะนั่งแบบเนี้ยจ้าสรีระของเขาเจ้าบ่รู้ว่าเขาเจ้าบ่ได้สอนกันมาตั้งแต่น้อยว่าให้นั่งแบบนี้มื้อนึงเขานั่งยองๆนี่ล่ะแล้วก็เอาของเข้าไปในชั้นข้างล่างสุดเนาะนั่งเฮ็ดแบบนี้ล่ะบัดนี้ หมู่เพื่อนร่วมงานมาเห็น ฮ่าเธอคือ Amazing แท้คือนั่งแบบนี้ได้โดนแท้บ่เนาะ เขาก็อยากหัวเขาก็เลยว่าเอ้า เขาก็นั่งแบบนี้มาแต่ใดได้รับพวกเธอเฮ็ดบ่ได้ที่เขาก็บ่รู้เด้ว่าเขาเจ้านั่งบ่ได้ก็ บ่สามารถนั่งแบบนี้ได้โดน นี่ล่ะนั่นคือความสามารถพิเศษของเขาที่ Amazing ของเขาที่เขาเจ้าบ่สามารถที่สิเฮ็ดได้โดนเท่าเฮาเดี๋ยวมาที่นี่ เขาจะมาแต่งหางมันนะจ๊ะ พอลงเข้าไปแล้วเขาก็จะแต่งหางมัน ว่ามื้อนี้จะเอาเชิด หรือจะเอา ออกไปด้านข้างเดี๋ยวเบิ่งลักษณะก่อน ว่าเป็นแบบใด เดี๋ยวสิ่งที่ยากที่สุดของการเขียนตากับเขียนคิ้วนี่คือเฮ็ดจังไดจังสิให้มันเท่ากัน ก็สินั่งเสียเวลากับมันอยู่นี่ล่ะ ไป ก็บ่ได้เป็นคนแต่งหน้าเก่งอีหยังนะจ๊ะแต่ว่ามักการแต่งหน้าซื่อๆถ้าจะบอกให้ไปแต่งให้คนอื่น ก็เอาบ่มั่นใจดอกบ่กล้าแต่งให้เจ้าดอกเพราะว่าบ่รู้ว่าสไตล์ของเจ้ามักนี่เจ้ามักแต่งแบบใดแต่ว่าของเฮานี่คือเฮามักสีนี้เฮาก็ใส่เข้าไปเลยจังซี่พอดีว่ามื้อนั้นมันอาจจะสีนั้นมันอาจจะเข้ากับบุคลิกของเฮาอย่างแบบนี้เวลามีคนมาท้วงเขาเจ้าจะอุ๊ยเธอฉันคือมักการแต่งหน้าของเธอมื้อนี้แท้มื้อนี้คือสวยแท้อีหยังแบบเนี้ย ขั้นตอนก็คือเฮ็ดแบบเก่านี่ล่ะบ่มีหยังที่แปลกใหม่แต่ว่าที่แปลกที่มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆก็คือสี ของเครื่องสำอางของเฮาบนใบหน้านี่ล่ะคือสีนั้นจะแล้วแต่อารมณ์ของเฮามื้อนั้นว่าเป็นแบบใด เดี๋ยวนะคะอันนี้ได้แล้วบัดทีนี้เราจะมาเฮ็ดสีข้างล่างกันสไตล์การแต่งหน้าของเฮานี่คือตาบนสีหนึ่งตาล่างสีหนึ่งจ้ะนี่คือ เป็นการที่บ่กล้าสอนผู้ใด อาจจะบ่มีผู้ใดอยากเลียนแบบพร้อมเพราะว่ามัน ออกจะ เป็นว่าหยังบ้าๆนิดนึง ติงต้องติงต้องนิดนึงเนาะแต่ว่าเฮาพันมักแบบนี้ เห็นมีสีสันบนใบหน้าแล้วรู้สึกว่ามีความสุข นี่ ไปแล้ว สีนี้ อ๋อก่อนจะดัดขนตานี่เขาจะทาลิปไว้ก่อน เพราะว่าปากเขาเป็นคนปากแห้ง แล้วนี่ทาลิปมันไว้ก่อน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาสิทาก็คือ ทาเป็นพวก tint เป็นพวก น้ำ สีๆจ้ะที่บางคนกับอุทัยทิพย์เนาะรองพื้นปากไว้ก่อนแต่พอดีว่าเขากลับไปเห็น ตัวนี้มามันเป็นลิปลอกนะจ้านี่กะของ ลิปของประเทศไทยนั่นแหละ อันนี้มาจากเมืองไทยเลยจ้า อันเห็นเขาเจ้าโฆษณา เห็นยูทูบเบอร์เขาเจ้า มา โฆษณาให้ตอนนั้นเรารู้สึกว่าเฮ้ยคือเป็นตาใสคือเป็นตาดีแถเพราะว่า ถ้าเราลอกออก สีมันก็จะติดอยู่กับปากเขาเกือบตลอดมือ เดี๋ยวได้จ้ะขอทานี่แป๊บหนึ่งก่อน เขาบอกว่าเพื่อสีติด ทนเพื่อสีติดหลายแล้วก็เพื่อการลอกง่ายให้ทา3รอบ ให้ทา3ชั้น เอาไปเลยจ้าตามนั้น3ชั้น จะมีการติดฟันจักหน้อยแล้วจากในตอนแรกแต่ว่ามันก็ ออกง่ายๆ ติดละ <laughs> เดี๋ยว เวลาสักครู่ มันจะรอเราไม่ได้นับ อ่ะ เดี๋ยวทิ้งไว้จังซี่เนาะจ้าทิ้งไว้ให้มันแห้งเนาะเขาก็ <laughs> ตลก <laughs> ตลกเจ้าของทิ้งไว้ให้มันแห้งเดี๋ยวเขาจะมาลอกออกเนาะ วันนี้ มาถึงการดัดขนตา อันนี้บอกว่าสินค้ามาจากเมืองไทยเห็นบ่ อันนี้ สั่งซื้อทางไลน์ให้เป็นโหลเลยนี่ ให้แม่ส่งมาให้ เพราะว่า ส่งค่าส่งมันกะแพงเนาะส่งแต่ละเทื่อเพราะฉะนั้นก็คือสั่งมาเป็นโหลเลย อยู่ได้เป็นปีกลับบ้านไปอีกทีกะไปเอามาอีกโหลนึง <laughs> อันนี้คือกันวันนี้ อันนี้ก็จักเป็นอีหยัง ที่ดัดขนตานี่ก็ใส่ได้แต่ของกิฟฟารีนอันมันเข้ารูปตาได้พอดีเลย ของยี่ห้ออื่นใส่บ่ได้ บ่เข้ากับรูปตาเจ้าของ วันนี้ ก็ ให้แม่ส่งมาให้อันนี้ก็ เทื่อละ3อัน เทื่อละ3อันนี่ก็อยู่ได้นี่2 ปีแล้วเด้นี่ แต่ว่าเดี๋ยวจะกลับประเทศไทยไปอีกบ่โดนหรอกจ้าปีนี้ละปลายปีนี้ละจะกลับไปก็ซื้อมาตุนไว้อีก อันนี้เดี๋ยวจะ ดัดขนตา แต่ว่าเขาจะมี trick การดัดขนตาจักหน้อยเนาะคือตอนแรกดัดขนตานี่ให้มันขึ้นก่อน แล้วเขาจะใส่ ตัว ไฟแช็กลนให้มันร้อน เขาเป็นคนขนตาแข็งจ้า เพราะฉะนั้นนี่ ดัดธรรมดาบ่อยู่ ต้องใส่ ทริคแบบนี้ แต่ว่าบางทีก็ลวกตาเจ้าของ อันนี้ต้องระวังด้วยจ้ะ นี่ ปกติแล้วนี่ ถ้าจะปัดมัสคาร่าเนาะ เวลาไปทำงานนี่จะปัดมัสคาร่า แต่ว่ามื้อนี้แต่งหน้าอยู่บ้านซื่อๆ แต่งหน้าอยู่บ้านซื่อๆก็ บ่ปัดมัสคาร่าก็เฮ็ดอันนี้ไว้ ก็พยายาม ดัดให้มันอยู่ๆไว้ มันจะได้อยู่หมดมื้อ มื้อนี้ก็แต่งหน้าอันนี้แล้วก็จะไปนอนเด้อจ้า ตื่นขึ้นมายามใดพู้นล่ะจั่งล้าง ไปนอนพักผ่อน ตื่นขึ้นมามื้ออื่นเช้าก็ล้าง มื้ออื่นเช้าพู้นล่ะ อันนี้มันก็จะอยู่แบบนี้ มื้อนี้ ขนตาจะบ่ปัดขนตาบนเนาะ ปกติแล้วมาสคาร่าเราจะต้องใส่มาสคาร่ากันน้ำ ข้อดีคืออยู่หมดมื้อ ข้อเสียคือล้างออกยากยาก ขี้คร้านล้าง บัดเนี้ย มื้อนี้ขี้คร้านล้าง เพราะฉะนั้นบ่ปัด ปัดแต่ขนตาล่าง เอามาสคาร่าธรรมดา อันนี้บ่กันน้ำ จะปัดแต่ขนตาล่าง ปัดขนตาบนบ่ได้จ้า มาสคาร่าธรรมดา ถ้าปัดขนตาบนขึ้นมา อันที่เราดัดไว้นี่ ลงมาทันทีเลย คือเฮ็ดให้ขนตาเราหนักแล้วก็ลงมา เกือบครึ่งชั่วโมงเข้าไปแล้ว สิละ แต่งไปเว้าไป <laughs> นี่ ได้แล้ว ตาได้แล้วจ้า ทีนี้เหลือตั้งแต่ส่วนคิ้วจ้า คิ้วของเขานี่ก็สร้างโครงให้คิ้วก่อน ที่จริงเขาเป็นคนมีคิ้วนะคะ ขนคิ้วยาวคือกันเด้ แต่ว่า หางคิ้วสั้นจ้า หางคิ้วสั้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขากังวลที่สุดนี่คือ หางคิ้ว เขาจะต้องต่อหางคิ้วของเขาก่อน ด้วยสิ่งนี้ หางคิ้ว เฮ็ดคิ้วนี่ต้องมีสมาธิบักคักเลย เพราะว่า เป็นอีหยังที่ คิ้วเป็นมงกุฎของใบหน้า ถ้าคิ้วไว้เลย ถ้าคิ้ว บ่สวยนี่ <laughs> ทั้งหน้าแต่งวันใดก็บ่สวย คิ้ว นี่ พอได้หางคิ้วแล้วก็ เนี่ยปกติแล้วนี่ แฟนเราจะเป็นคนมักหยอกนะจ๊ะเวลาเขาแต่งหน้าบางทีเรามาแบบบ่รู้กาลเทศะเราเข้ามา เราเข้ามาจะเอข้างหลังนะจ๊ะแล้ววันนี้ ถ้าเกิดว่าเป็นขั้นตอนอื่นนี่ก็ยังพอโอเคอยู่ดอก แต่ว่ามาขั้นตอนคิ้วนี่นะ เขาคือศูนย์คักแท้เฮ้อ เขาก็เลยบอกเราไปว่า ถ้าเห็นฉันแต่งหน้าถ้าเห็นฉันเฮ็ดคิ้วนี่เด้อ อย่าเข้ามา เป็นกฎตั้งไว้เลยว่าแต่งหน้าถ้าเห็นเฮ็ดคิ้วนี่อย่าเข้ามาเลย เพราะว่า ถ้ามือใดคิ้วฉันคือนางยักษ์ฉันก็สิเป็นนางยักษ์ มือใดคิ้วฉันเป็นนางเอกขึ้นสวยคือนางเอกฉันก็สิเป็นนางเอกเพราะฉะนั้นนี่อย่ามายุ่งเวลาฉัน เขียนคิ้ว <laughs> บอกระหว่างสิเป็นที่รู้กัน เนี่ยนะคะพยายามที่จะเฮ็ดให้มันสูงต่ำเท่ากัน ทอกันไปเดี๋ยว ได้แล้วได้แล้ว อุ๊ย นี่ แล้วก็ มัดมันออกจักหน่อย นี่ ต้องทอกันไปในกล้อง ทอเลยดิเนาะวันนี้ขั้นตอนที่เฮ้ยโอ้ยลืมปากเจ้าของวันนี้นี่คือสิแห้งแล้วจ้าเดี๋ยวรอไว้ก่อน นี่ถ้ารอออกมา สีจะประมาณนี้เลย นี่ อันนี้คือมันจะเป็นพื้นสีปากให้เขาจ้ะ นี่อยู่ ติด ทั้งมือเลยจ้าเนี่ย เราถ้าเกิดว่าเขาอยากเห็นให้สีมันซอฟต์กว่านี้เขาก็เพิ่มลิปสติกที่สีมันอ่อนกว่านี้ทับเนาะจ้าแต่ว่าพื้นปากของเขาแม่นสีลิปสติกนั้นออกไปพื้นปากของเขานี่ก็ยังอยู่คือเก่าอันนี้จะ ชอบมาก <laughs> อันนี้ก็มาแต่ประเทศไทยอีกละอันนี้ก็สั่งที่ละเป็นโหลส่งมาให้กันอันนี้เป็นของน้องชัดจ้าคือว่าของเพิ่นนี่มันจะเป็นเมจิกตัวนี้เนาะแล้ววันนี้เวลาเขาล้างคิ้วที่จริงนี่เขาสามารถเอาเขียนเลยก็ได้จ้าแล้วเขาเจ้ากะ คงเห็นน้องชัดเพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็จะเฮ็ดเป็นแบบเป็นเส้นเป็นเส้นเนาะแต่ว่าของเขานี่คือ <laughs> บ่ได้ละเอียดปานนั้น ของเขานี่มาคิ้วเป๊ะก็คือเนี่ยจะเขียนไปก่อนแล้วอันนี้เอามาใส่หางที่หลังเพราะว่าสีคิ้วของเขานี่มันจะเข้มๆจักหน่อยเนาะเพราะฉะนั้นนี่เขาก็จะมาเติม เราจะมาเติมสีหางของเรานี่ให้มันเข้มได้เข้ากันกับสีขนคิ้วเรา แต่ว่าก็บ่ให้ไปถึงหัวคิ้ว เนี่ยจ้ะก็ค่อยๆเก็บรายละเอียดไปแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนี่คือมันเป็นพู่กัน ถ้ามันเป็นพู่กันนี่มันก็เลยเฮ็ดให้รายละเอียดเล็กๆน้อยๆนี่มันสามารถเก็บได้ง่าย นี่ค่ะ ได้แล้วแล้วกันน้ำมันนี่อยู่ได้หมดมื้อเลยจ้าเนี่ย บ่ต้องห่วงเลย เหงื่อแตกจะอิหยังขนาดใดนี่อยู่หมดมื้ออีหลี นี่ล่ะสาเหตุที่เป็นหยังต้องสั่งมาไว้เทื่อหลายๆในชีวิตนี้ขาดบ่ได้เลยเพราะว่าชีวิตเราขาดการเขียนคิ้วบ่ได้ ถ้าสมมุติว่าถามว่า ถ้าสามารถแต่งหน้าได้ ถ้าสามารถเฮ็ดหยังกับหน้าได้เวลาเราไปข้างนอกเฮ็ดได้แค่สองอย่างเราจะเฮ็ดหยัง เราบอกเลยว่าข้อแรกนี่คิ้วเลย เราบ่สามารถออกไปแบบคิ้วไร้หาง บ่สามารถออกข้างนอกแบบคิ้วไร้หางได้เพราะฉะนั้นนี่ คิ้วมาก่อนเลยจ้าสิ่งแรกที่เราสิเหลือคือ1คิ้ว2หยังดีขนตาต้องดัดขนตาจ้าเพราะขนตานี่มันจะแทงลงจั่งซี้เฮ็ดให้บางทีรู้สึกว่าตาเราเศร้าแล้วตาเราจะบ่เปิดแต่ว่าถ้าพอเราปัดขนตาขึ้นมาแล้วถ้าตาเราเปิด เราจะรู้สึกว่าเออมันก็สดใสเนาะ มันเฮ็ดให้ตาเราสดใสขึ้นก็นี่ล่ะสองอย่าง สีปากนี่บ่อันนี้ปานใดเพราะว่าบางครั้งก็ มัก ปากสีนูดอยู่เพราะฉะนั้นก็ บ่เป็นหยังบ่ได้ทาปากแต่ว่าต้องทาลิปมันเพราะว่าเราเป็นคน ปากแห้ง ขาดลิปมันบ่ได้รู้สึกว่าปากมันสีเข้มไปบ่ฮึถ้าปากเราบ่สีเข้มไปเราก็ ทานี่เลยแต่ว่าถ้ารู้สึกว่าปากสีเข้มไปเราก็จะใส่ตัวบางที่ ใส่ให้ drop สีปากลงก่อนอันนี้ก็จะบ่แม่นเนื้อลิปสติกปานใดก็จะออกเป็นเนื้อน้ำๆ แต่ว่าก็จะเปลี่ยนสีแดง เปลี่ยนพื้นปากที่เป็นสีแดงให้มัน soft ลง แล้วก็ สุดท้ายทากลอสทับ อันนี้คือพอมีสีปากแบบนี้แล้วก็ตรงนี้ก็ทาได้ตลอด เลย ทาได้ตลอดทั้งมือกลอสตัวนี้ นี่ เสร็จแล้วนี่แหละค่ะการแต่งหน้าของเราเดี๋ยวที่นี่ก็ ขอฉีดสเปรย์เซตเครื่องสำอางให้มันเป็นกลืนกับไปกับผิวจักหน่อยนะจ๊ะ หอม เสร็จแล้วค่ะ จั่งซี้ล่ะจ้า <laughs> เป็นจั่งใดคะลุคนี้ หวังว่าคลิปนี้คงจะสนุกกับการชมเฮาป่วงๆนะจ๊ะนี่ล่ะกักตัวเป็นเหตุสังเกตได้ คลิปหน้าจีจี้อยากเล่าจะมาแชร์หยังให้ฟังจะมาแชร์หยังให้เบิ่งกันรอติดตามกันนะจ้า ขอบคุณหลายๆนะจ้าที่รับชมกันมื้อนี้สุดท้ายนี้ ก็ขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเฮ็ดงานอิหยังก็ขอให้เฮงๆปังๆร่ำๆรวยๆกันเด้อจ้า แล้วก็รักษาสุขภาพกันนะคะสวัสดีค่ะ